สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Natcha Sripetch รหัสนักศึกษา ศูนย์แปดหนึ่ง นักศึกษาชั้นปีที่ หนึ่ง คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขานิติวิทยาศาสตร์ค่ะ วิชากฎหมายอาญาภาคทั่วไป แอล เอ ดับเบิลยู หนึ่งแปดศูนย์สี่ เสนออาจารย์ธนวัฒน์พิสิทธิ์จินดา เรื่อง การพัฒนาผลการเรียนรู้ด้านคุณธรรมและจริยธรรมเกี่ยวกับหลักกฎหมายอาญา ค่ะ หนึ่ง ความตระหนักในคุณค่าและคุณธรรม จริยธรรม ความเสียสละ และความซื่อสัตย์สุจริต คุณธรรมหมายถึงความดีงามที่ถูกปลูกฝังขึ้นในจิตใจจนเกิดจิตสำนึกที่ดี รู้สึกรับผิดชอบ ชั่วดี เกรงกลัวต่อการกระทำความชั่วโดยประการต่างๆ เมื่อจิตเกิดคุณธรรมขึ้นแล้ว จะทำให้เป็นผู้มีจิตใจดีและคิดแต่สิ่งที่ดี จริยธรรมหมายถึงการประพฤติปฏิบัติการกระทำดี ตามคุณธรรมที่มีโดยประการต่างๆ เมื่อจิตเกิดคุณธรรมขึ้นอยู่ในจิตใจ ปรากฏเป็นความดีงามทั้งแล้ว จะทำให้เป็นผู้ที่มีจิตใจดี และคิดแต่สิ่งที่ดี ทั้งกาย วาจา และทางใจ ต่อนะคะ ความเสียสละหมายถึงการยอมเสียผลประโยชน์ส่วนตนเพื่อผู้อื่น หรือสังคมโดยรวมได้รับประโยชน์จากการกระทำของตน ความซื่อสัตย์สุจริตหมายถึงการยึดมั่นในความสัตย์จริงและในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม มีความซื่อตรงและมีเจตนาบริสุทธิ์ ปฏิบัติต่อตนเองและผู้อื่นโดยชอบไม่คดโกง ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สามสามสี่ ผู้ใดเอาทรัพย์สินของผู้อื่น หรือที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วย ไปโดยทุจริต ผู้นั้นกระทำความผิดฐานลักทรัพย์ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี และปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท วิเคราะห์ตัวบทกฎหมาย จากตัวบทกฎหมายข้างต้น บุคคลใดเอาทรัพย์ของผู้อื่นไป หรือเอาทรัพย์ที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วย ไปโดยทุจริตบุคคลนั้นกระทำความผิดฐานลักทรัพย์ ถือว่าบุคคลนั้นไม่มีคุณธรรม จริยธรรม และความซื่อสัตย์สุจริต สอง นะคะ ความมีวินัยตรงต่อเวลาและมีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ความมีวินัยหมายถึงการปฏิบัติตามระเบียบ กฎเกณฑ์ ข้อบังคับ สำหรับควบคุมความประพฤติทางกาย วาจา ของคนในสังคมให้เรียบร้อยดีงาม เป็นแบบแผนอันหนึ่งอันเดียวกัน จะได้อยู่ร่วมกันด้วยความสุขสบาย ไม่กระทบกระทั่งซึ่งกันและกันค่ะ ความรับผิดชอบหมายถึงคุณลักษณะของบุคคลซึ่งแสดงออกโดยมีความสนใจ เอาใจใส่ ตั้งใจจริงที่จะปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งได้รับมอบหมายด้วยความภาคเพียรพยายามอดทน มีการวางแผนงานอย่างละเอียดรอบคอบ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งหกหก ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานละทิ้งงานหรือกระทำการอย่างใด เพื่อให้งานหยุดชะงักหรือเสียหายโดยร่วมกระทำการเช่นนั้นด้วยกันตั้งแต่ ห้า คนขึ้นไป ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี และปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ วรรคสอง ถ้าความผิดนั้นได้กระทำลงเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในกฎหมายแผ่นดิน เพื่อบังคับรัฐบาลหรือเพื่อข่มขู่ประชาชน ผู้กระทำต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี และปรับไม่เกิน สองแสน บาท วิเคราะห์ตัวบทกฎหมาย จากตัวบทกฎหมายข้างต้น บุคคลใดเป็นเจ้าพนักงานละทิ้งหน้าที่หรือกระทำการใดๆ เพื่อให้งานหยุดชะงักหรือเสียหาย โดยการกระทำเช่นนั้นด้วยกันตั้งแต่ ห้า คนขึ้นไป ถือว่าเป็นการกระทำผิดต้องระวางโทษ ถือว่าการกระทำของบุคคลที่เป็นเจ้าพนักงานตามมาตรา หนึ่งหกหก เป็นบุคคลที่ไม่มีวินัยและไม่มีความรับผิดชอบ สาม นะคะ ความมีภาวะเป็นผู้นำและติดตามที่ดี ความสามารถทำงานเป็นทีม การเคารพสิทธิและการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การเคารพกฎระเบียบและข้อบังคับต่างๆขององค์กรและสังคม ภาวะการเป็นผู้ตาม หมายถึง ผู้ปฏิบัติงานในองค์กรที่มีหน้าที่และความรับผิดชอบที่ต้องรับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา มาปฏิบัติให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ต้องการ ภาวะการเป็นผู้นำ หมายถึงความสามารถของบุคคลในการนำพาผู้ติดตามหรือสมาชิกในองค์กร เพื่อให้ประสบความสำเร็จ ผู้นำที่ดีต้องมีความสามารถในการตัดสินใจที่ดี สามารถสร้างและสื่อสารวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนได้ และสามารถชักจูงผู้ติดตามไปสู่เป้าหมายร่วมที่ผู้นำคนเดียวไม่สามารถทำได้ ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สองห้า ผู้ต้องโทษกักขังในสถานที่ซึ่งกำหนด จะได้รับการเลี้ยงดูจากสถานที่นั้น แต่ภายใต้ข้อบังคับของสถานที่ ผู้ต้องโทษกักขังมีสิทธิที่จะได้รับอาหารจากภายนอก โดยค่าใช้จ่ายของตนเอง ใช้เสื้อผ้าของตนเอง ได้รับการเยี่ยมอย่างน้อยวันละหนึ่งชั่วโมง และรับและส่งจดหมายได้ วรรคสอง ผู้ต้องโทษกักขังจะต้องทำงานตามระเบียบ ข้อบังคับและวินัย ถ้าผู้ต้องโทษกักขังประสงค์จะทำงานอย่างอื่นก็ให้อนุญาตให้เลือกทำได้ ตามประเภทงานที่ตนสมัคร แต่ต้องไม่ขัดต่อระเบียบ ข้อบังคับ วินัย หรือความปลอดภัยของสถานที่นั้น วิเคราะห์ตัวบทกฎหมาย จากตัวบทกฎหมายข้างต้น ผู้ต้องโทษกักขังต้องปฏิบัติตามข้อบังคับในสถานที่กักขัง ซึ่งหมายถึงการเป็นผู้ตามที่ดี สามารถอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม สามารถทำงานร่วมกันเป็นทีมได้ ผู้ต้องโทษกักขังต้องเคารพสิทธิและเคารพกฎระเบียบ ข้อบังคับต่างๆ ในสถานที่กักขังนั้น ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ